เธอเธอเห็นนี่ไหม
ไม่เชื่อ
บล็อกสีเหลืองเนี่ยมันบอกว่าสีมิงสีแต่ไม่บอกว่าสีอะไรพอไอ้นิ้วปุ๊บเธอเห็นไหมไอ้เป็นสีดำ แต่พอระวังปุ๊บ <laughs> เป็นสีชมพู
เดี๋ยวอยากเห็นน่ะ
อะไรวะ มาก็วันนี้ถึงเวลาแล้วเธอที่จะได้ยินเสียงกรีดร้องของเทพเจ้า เพราะวันนี้ของ enchant เราเต็มแล้วก็ของอะไรเรามาเต็มเต็งหมดแล้ว มาวันนี้ได้เวลาได้ยินเสียงเทพกรีดร้องแล้วกับแท่นบูชาที่เทพสร้างขึ้นมาเพื่อฆ่าตัวเอง
วันนี้แต่งตัวเต็มยศเลยนะ เดี๋ยววันนี้เราแต่งตัวเต็มยศเลย
เดี๋ยวเขาเรียกว่าเทพที่สร้างสิ่งที่เอามาฆ่าตัวเอง
<laughs>
โอเคหมิงมางั้นก่อนอื่นเรามาเตรียมของกันเลยกันเลยไปหนึ่งเอาให้มีเสบียงอาหารเพิ่มอีกอ่ะมาเดี๋ยวเราเอาเสบียงอาหารทั้งหมดมารวมตัวกันที่กล่องอีกกล่องหนึ่งก่อนหมิง
นายทึก กองไหนอู้
นี่นี่นี่หมิง
โอ้ยเอามาถมที่เอามาถมบ้านหรือไงวะ
หมิงเห็นกล่องนี้ป่ะ
อ่าฮะ
นี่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 เปิดเข้าไปดูดิอันเนี้ยจะเก็บเสบียงอาหารพวกเราไว้นี่เธอเขาเตรียมเสบียงอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ
เลยสิเบียก่อน
สลับสู้กับบอส ไอแมวนั่นเขาเอาตัวโอเคเอ้ยนี่ไงเธอของเธอของเธอโลกกับอืมไอ้นะอันนี้เธออยู่ข้างบนนี้
ไหนวะ อ๋ออันนั้นเห็นละ
พวกเธออุดบ่อเราทำไมอ่ะ
ก็เอาได้เลย
บ่อออนเซ็น
ไปหมดแล้วเธอไปหมดแล้วหมิง
สีเขียวของเรา
<laughs> ฟอเซนชิมิจิบุไร นี่เธอ
อืออืออือ
ใครจะเอาหน้าไม้บ้างใครจะอาสาจะเอาเอาหน้าไม้ไปบ้างมีแค่สองอันเองหน้าไม้อะ
ว่า
นี่หมิงเอานี่ไปซะ ดึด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 ตอนนี้คือแบบโอ้โห
จะหากว่าปี
โอเคหมิงหมิงเอาเอาหมวกเพชรนะเก็บเลย
ทำไมอ่ะ
โอ้โหตื้อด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 ื้อ
สวรรค์เพชรอีกอันหนึ่งจ้า
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
อู้
เต็มยศตื้อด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 ื้ออ่ะเธอที่ไหน
วันนี้แหละที่เทพจะต้องร้องไห้
พี่มีโจได้
ใช่ และสิ่งที่เทพสร้างมาเพื่อฆ่าตัวเองอะ <laughs> เทพต้องรำไห้กับสิ่งที่เทพเทพสร้างมาเพื่ออะไร
อื ม อุ้ย
เทพที่สร้างมาอุ้ยมนุษย์ต้องบูชาเราต้องรวยแน่เลย และนั่นคือจุดจบของเทพ
ทุกตัว
ความจริงคือเราดองไว้เยอะมากแล้วเราก็ไม่รู้ทำอะไรประโยชน์ได้ด้วยบ้าง
ใช่ทำอะไรประโยชน์อะไรไม่ได้เลยสุดท้ายได้รู้ความลับของโลก
แล้วก็
เรื่องรู้ความลับของโลก
อ้าว เอาละ
ความลับของโลกที่อันแสนโหดร้าย
เป็นความลับต้องห้ามที่เทพก็กุมขมับ
ความชิบหายมันเกิด
และความชิบหุยก็บังเกิด เรามีพวกแต่อรวนพวกนี้ด้วยเธอไม่รู้ว่าเอาเราจะเอาไว้แบบว่าแบบแบบพวกอัญเชิญอะไรคือแบบพวกแต่อรวนพวกของอัญเชิญมีเพียบมากเลยเธอแล้วมาทำพิธีกรรมอะไรปะ
อุ้ยโทษอีกแล้วเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาทีก็ได้ เดี๋ยวที่รู้เอาไอ้ที่ save ไปด้วยอย่าลืมทำที่ save ด้วยนะ
ชุดก่อนชุดก่อนหนูวางไว้ตรงไหนอ่ะ
อาวุธประจำตัว
ได้แล้ว
หูหมิงเปิดในกล่องของเธอดูสิ จะได้อาวุธประจำตัวเธอละ
เอ้ยยุ่งอะไรกองเรา
เธอเปิดกล่องเธอดู มีของที่เราเก็บไว้อยู่แล้วเธอต้องใช้แน่นอน ทั้งอาวุธประจำตัวเธอแล้วก็ของลับอีกอย่างหนึ่งเปิดเลยเธอ
ใจ
อู้ปืนเอาวะ
นั่นน่ะ นั่นแหละหมิง
ฉันนั้นจำเพีย
มา
ทุกที
<laughs>
เฮ้ยหมิงอย่าอย่าหัวเราะงั้นดี มันแสดงอาการออกหมดเลยนะมันยิ่งทำให้เทพสิ้นหวังอ่ะเธอ ไม่ได้หมิง มามีทั้งหน้ามามีทั้งปืนอ่ะมาดิ มา
มาดิ
หลังมาแล้วงั้นเราเดี๋ยวเราจะเปิดเบาะแสเราได้มาอะไรเลย
เธอดูนี่สิ
เลยมาถือดาบถืออาวุธพร้อม ครบ เทพต้องร่ำให้วันนี้
อุ้ยฉันเตรียมสีฟ้าเลยวันเนี้ย
มา เออธีมสีฟ้าเลย นี่หมิงมาส่วนเบาะแสที่เราได้มาเนี่ยหมิงเราบอกว่าเบาะแสเนี่ยคือนี้เว้ยซึ่งฉันก็ได้เบาะแสเรียบร้อยแล้วและมันเป็นสิ่งที่จะทำให้เราไปถึงความจริง มาบอกกูด้วย
โอเคฉันอ่านแบบรวดๆก็คือฉันไม่เข้าใจอะไรเลย
หมิง และกระดาษนี่ จากอ่าจากการสรุปจากหนังสือนั้นที่เราสรุปมาเป็นประมาณเกือบเป็นชั่วโมงหมิงแล้วใกล้แขปัญหาเป็นชั่วโมงไอ้ปริศนาที่เราแบบไอ้หนังสือนั่นน่ะเราทำเป็นชั่วโมง
โอ้ย แค่นั้นนะนะ
ใช่ แต่ละนะหมิงแล้วเราก็แยกแยะด้วยกันมันมีจุดข้างหลังใช่หมิงจุดแต่ละอันของประโยคอ่ะมันจะบอกถึงลำดับเว้ยซึ่งลำดับอันไหนมันถึงอยู่อันไหนอันไหนนั่นแหละอันนั้นแหละคือ puzzle มัน ซึ่งเราแก้มันหลายมากเพราะเราไม่รู้เลยว่าจุดข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ตาม หา เกาะทาง ทิศเหนือ
ใช่แล้วหมิงลองเปิดลองเปิดแผนที่มาดูดิทิศเหนือคือทิศไหนทิศเหนือคือเกาะแรก เอ้ยโย่ what เอ้ยเดี๋ยวเขาไปเกาะแรกกันเป็นงั้นนะหมิงอ่าแสดงว่ามาละ
ทำไมแฮมมันเขียวจังเลย
<laughs> ก็น่าหมิงมันเป็นแฮมเน่าอ่ะ
อี อี
อะไร อันนี้ ใช้ได้หมิงได้โอเคต่อไปหยี
อ้าว ไม่เราไม่ได้ไม่เข้า
อุ้ยเธอ
อ้าวหยีได้เหรอ
เขารู้วิธีการทำข้าวปั้นแล้ว
ใช่
มา
รู้แค่ว่ามามานี่ทีไรก็ต้องเล่นอันนี้ทุกครั้ง
มีข้าวปั้นอันนึงมาเดี๋ยวเขาเป็นหนูทดลองกินให้ก็ได้ กับไออาหารเธอที่ว่ามันแบบ ขี้แตกสีวันสีคืนไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปคลีแตกใส่หน้าเทพก็ได้
เออ
<laughs> เอออย่างนั้นกินท้องเสียก็ไปคลีแตกต่อหน้าเทพแล้วกัน รีบห้าดอกโอเคเรามีกระสุนปืนยี่สิบหกดอก มางัดคมเทพได้เวลาเป็นรูปคมเทพแล้วสาย นอนก่อนนอนก่อนนอนก่อนเดี๋ยวมันเดินตอนกลางคืนแล้วมันเดี๋ยวมันแบบ มันจะเกิดปัญหาอีก <laughs> อย่าตายนะเว้ย อันนี้อย่าตายเด็ดขาดนะเป็นของในตัวไม่เพียบเลยนะ
ไม่รับปาก
ของที่เตรียมมาจากการเทพเนี่ย
ไม่รับปาก
ทุกที
โอ้เจอแล้ว
ตื่นเธอจะต้องกับใจ
เม
สักที
ง เธอดูมันนั้นดิ
หืม
ที่สารอาณาเขตที่คุ้นเคยหมิง
เป็นคนแบบนี้
บนนู่นน่ะแหงนขึ้นฟ้าเห็นไหม
โอ้ยเทพปัญญาอ่อน
What?
คอจะคิดเยอะนะเห็นไหม แล้วไม่เตรียมแบบปูพรมแบบเอาแบบลาคอนเซลผมลาคอนเซลลงมาแบบพร้อมให้เราขึ้นด้วยนะดูดิแบบมีความน่ารักแบบว่าเอ้ยมาพร้อมให้ขึ้นแล้วมาสิมาสิแต่หมิงหมิงรู้ใช่ไหมว่ามันแบบว่าไอตัวนั้นมันวุบปุ๊บมันยังไง
เฮ้อ
มันอันตรายใช่ไหมหมิง
อืม โคตรอันตราย
งั้นเราจะต่อบล็อกขึ้นไปหรือบุ๊บขึ้นไปดี
ต่อเหอะ
ถ้าบุ๊บขึ้นไปมันจะเป็นกับกับดักของมันหรือเปล่าอะ
ใช่เราควรต่อบล็อกขึ้นไป
อืม ว้าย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 โอ้ว้า เดี๋ยวต้องโดดต่อบล็อกขึ้นนี้ แล้วก็ ปิ้วหัว อื้อ โอ้โอเคมิงปลอดภัย
ขึ้นไปได้ไงก่อน แป๊บนึงกำลังจะขึ้นไป
<laughs> เดี๋ยวหวาดเสียวได้เลยมิงโอ้ในที่สุดพวกนายก็มากันแล้วนะโอ้โหยังกับตัวร้ายที่รอพระเอกมาว่าไงรอเชือดหนุกดีไหม สั่งเสียหรือยัง มาเหลาดาบรอแล้วเราอะน่าเธอเนาะ ก็นะยินดีต้อนรับพวกแกกลับสู่สวงสวรรค์สวงสวรรค์บ้าอะไรทำไมสวงสวรรค์มันเล็กลงวะ อ๋อพอดีที่เพิ่งมากลางอาณาเขตบนนี้นะแล้วก็มันเป็นคนละมิติกับที่ฉันเคยพานายไปด้วยนะพอดีว่าฉันอยากจะแบบว่าเจอนายนิดหน่อยนะโอ้ฉันไม่ได้บอกเขียนหรอกนะแต่มันเป็นคำใบ้นั่นอยู่แล้วล่ะจริงๆแล้วสวงสวรรค์นี่มันควรจะมีอยู่แต่แรกอยู่มันสูญหายไปเมื่อหลายร้อยปีก่อนแล้วแล้วพวกนายก็เพิ่งมาฉันก็เลยมากลางใหม่อีกรอบโอเค
มาแล้ว เย้
คือตายสักที
แปะแปะแปะตัดริบบิ้นตัดริบบิ้นเลยพี่วิระตัด
แปะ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 ว่าหมิงของในตัวพอไหม
ชักปืนล้อ
มา เอาว่าหมิงเริ่มด้วยดีก่อนงัดหัวคมมันก่อนไหม เอาละมาฉันเตรียมของพร้อมมาทั้งชุดเกราะทั้งอะไรฉันเตรียมมาพร้อมจะงัดหัวแกแล้วว่างั้นไม้น้องภูมิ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 ตายหาหมดฮ่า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 เรียบร้อยหมิงเดี๋ยวหมิง save ก่อน
ไอ้พวกเทพมันกาก
save ก่อน
หืม
save ก่อนเธอใจเย็นเธอก็รู้มันจะไม่จบแค่นี้
เซฟละ
ใช่ไหม
มั้ง